อืมเพียว เพียวเก็บเงินครบหรือยัง
เงินอะไรอ่ะ
ก็เงินที่เด็กละวีจะไปทัศนศึกษาโลกใต้น้ำที่พารากอนไง
อ๋อ ยังเลยเราว่าที่เหลือจะขอปะปีน่ะ
หลอกของเราครบแล้วนะเพิ่งครบเมื่อวานเอง
โห จริงเหรอ
ใช่
เก็บเองคนเดียวห้าร้อยบาทเลยเหรอ เก่งจัง
ตื่นเต้นจังเลยอยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆจังเลยเนาะ
เด็กๆรักพระเจ้ากันหรือเปล่าครับ เด็กๆพร้อมจะถวายเพื่อพระเจ้าหรือเปล่าครับ ไหนลองมองไปรอบๆซิโบสถ์เราสวยหรือเปล่าครับ สวยใช่ไหมเราต้องขอบคุณผู้ใหญ่นะครับที่สร้างโบสถ์สวยๆให้กับเราเนี่ยแต่ว่าโบสถ์เราสวยแล้วเนี่ย โบสถ์เรายังขาดอะไรอยู่ครับ อ่าของเล่นเนี่ยใครอยากได้ของเล่นอยากได้ของเล่นกันใช่ไหมครับ อ่าแต่ว่าก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะให้ ผู้ใหญ่เนี่ยมาซื้อของเล่นให้เราต้องทำส่วนของเราก่อนนะครับโดยการเราถวายกลับไปคืนให้กับพระเจ้าครับเวลาพระเจ้าอวยพรเราเนี่ยเราก็ต้องซื่อสัตย์แล้วก็สัตย์ซื่อถวายคืนให้กับพระเจ้าโอเคไหมครับ อ่า เดินถุงถวายนะครับผู้ฟ้า
บ๊ายบาย ไปก่อนนะเธอ บ๊ายบาย อยู่คนเดียวก่อนนะ ว้าว ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เรามาที่นี่ได้ยังไงกัน นั่นปลาปักเป้าใช่ไหม โห มีหนังสมชื่อจริงๆ ที่นี่สวยงามมากๆเลย แม่ดูแมงกะพรุนสิ หนวดของมันก็ยาวเหลือเกิน นี่ปลานีโม่ใช่ไหม รู้สึกว่าปลานีโม่เนี่ยเป็นเพื่อนกับ ปลาดอลลี่นี่ ปลาที่นี่ปลาเยอะมากเลย สวยงามจริงๆ เพิ่งรู้นะเนี่ยปลาดอลลี่นี่มีเกล็ดเยอะอย่างนี้ ทำไมที่นี่ช่างสวยงามอย่างนี้นะ ดูเต่าตัวนี้สิกระดองสีส้มน่ารักเชียว มีปลาหมึกด้วยเหรอ ไม่เคยเห็นปลาหมึกมาก่อนเลย โอ้ที่นี่ช่างสวยงามอะไรอย่างนี้นี่ วินั่นเพียวนี่ ว่าแต่เพียวมาที่นี่ได้ยังไงกันนะ
เอสเธอร์
ใคร ใครกันที่เรียกเรา
เอสเธอร์
ใครอยู่ที่ไหนกันน่ะ
เอสเธอร์
เฮ้ยนั่นพระเยซูใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเราเอง เป็นไง ตู้ปลาเราสวยไหม
สวยงามมากเลยค่ะ หนูเพิ่งเคยเห็นแมงกะพรุนที่นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ เพิ่งรู้ว่ามันก็เหมือนพลาสติกนี่เอง
อ่าแล้วเอสเธอร์รู้ไหมว่าทำไมเราถึงสร้างโลกใต้ทะเลให้มีสีสันสวยงามแบบนี้
อืม ไม่รู้เลยล่ะค่ะ
อ่าก็เพื่อให้ลูกๆของเราเนี่ยระลึกถึงการทรงสร้างของเราไงล่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
อืม แล้วรู้ไหมว่าทำไมน้ำทะเลเนี่ยถึงเค็มเค็ม
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ก็เพื่อให้ผู้รับใช้ของเราเนี่ยระลึกถึงคำสอนของเราว่าจงเป็นเกลือและแสงสว่างไงล่ะอืม
พระเยซูคะ พอดีว่าหนูอยากมี หนูมีเรื่องอยากจะสารภาพนะคะ
อือ
คือวันนี้หนูไม่ได้ถวาย ทรัพย์พิเศษค่ะ แต่หนูก็ถวายสิบลดนะคะ แต่หนูก็ไม่ได้ เตรียมเงินมาเผื่อสำหรับการถวายทรัพย์พิเศษนะคะ
อืมเรารู้
อืม แต่หนูก็ว่าของเล่นเนี่ย หนูก็คงไม่ได้เล่นแล้ว ดังนั้นหนูก็ ไม่น่าจะต้องถวายทรัพย์พิเศษนะคะ
อืมเอสเธอร์รู้ไหมว่าในทะเลเนี่ยมีปลากี่ตัว
อืม นับไม่ถ้วนเลยล่ะค่ะ
อืมแล้วนกในอากาศล่ะมีกี่ตัว
ก็นับไม่หมดเลยล่ะค่ะ
แล้วรู้ไหมใครเป็นคนสร้าง
ก็พระองค์ยังไงล่ะคะ
อืมถูกแล้ว เราเป็นเจ้าของโลกนี้และเราเป็นผู้สร้างทุกสิ่งขึ้นมา
งั้นพระองค์ก็คงไม่ต้องการอะไรเลย แล้วทำไมหนูต้อง ถวายให้พระองค์ด้วยล่ะคะ
อืมเอสเธอร์หิวไหม
หิวค่ะ
อืมงั้นเรามีของมาฝากนี่เลยสาหร่ายจากทะเลสาบกาลิลี ลองทานดู
ค่ะ
อ่าอืมแบ่งให้เราสักชิ้นหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ แต่เอพระองค์ต้องกินด้วยเหรอคะ
อืมนั่นน่ะสิ
อ๋อ พระองค์ไม่จำเป็นต้องกินเหมือนกับที่พระองค์ไม่จำเป็นต้องการสิ่งของจากหนูเลยใช่ไหมคะ
อืม แล้วทีนี้รู้หรือยังว่าทำไมเราถึงต้องขอ
อ๋อ พระองค์อยากให้สอนให้หนูเป็นคนที่แบ่งปันใช่ไหมคะ
อืมถ้าเอสเธอร์มีน้ำใจและรู้จักแบ่งปันเอสเธอร์ก็จะมีหัวใจที่เหมือนเราไง อื
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
ม เยี่ยมมากเอสเธอร์ กินชิ้นนึงนะ
ค่ะ
เอสเธอร์คุณพ่อมาแล้วครับ
เออคุณมอสคะ
ครับ
พอดีเมื่อกี้หนูฝันไปแล้วค่ะ ใช่แล้ว อันนี้หนูจะให้สำหรับซื้อของเล่นให้น้องๆค่ะ
อืม แต่ว่ามันเขียนว่าค่าทัศนศึกษานะครับเอสเธอร์
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ พอดีหนูได้ไปล่องใต้น้ำแล้วได้จับปลาตัวเป็นๆมาแล้วล่ะค่ะ
โอ้อ่ะครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ เอาเอเธอร์ครับเอเธอร์ลืมอะไรเนี่ยครับ สาหร่ายอะไรนะฮะจากกาลิลีด้วยเอเธอร์